จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด จัดกิจกรรม สิบ พฤษภาคม วันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยเครือข่ายแรงงาน เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานในจังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน ห้าสิบ คน จากสถานประกอบกิจการจำนวน สี่สิบ แห่ง ได้เข้าร่วมถวายอาหารเช้า ผ้าไตรจีวร สังฆทาน น้ำดื่ม กาแฟ หน้ากากอนามัย และจตุปัจจัย จำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูป ณ วัดอุดมมงคล วัดหลวงพ่ออุตตมะ ตำบลท่าไข่ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา เนื่องในโอกาส สิบ พฤษภาคม วันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมอันเกิดขึ้นจากการละเลยในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน จากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตตุ๊กตาเคเดอร์ จังหวัดนครปฐม มีลูกจ้างเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย และบาดเจ็บอีกกว่า สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย ทำให้สังคมเกิดความตระหนักในอันตราย และผลกระทบร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงานมากขึ้น จังหวัดฉะเชิงเทรา มีสถานประกอบกิจการและลูกจ้างจำนวนมาก จึงได้ร่วมรำลึกและรณรงค์ให้นายจ้าง ลูกจ้าง มีจิตสำนึกในการทำงาน เพื่อลดการประสบอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานให้ลดลง การดำเนินการในวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง ทั้งจากนายจ้างและลูกจ้างในจังหวัดฉะเชิงเทรา คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ